ทุกคนฟังดีๆนะครับ สี่สองสอง สิบ bit กล้อง mirrorless full frame ถ่าย โฟร์ เค ได้ถึง หกสิบ เฟรม แบบไม่ crop มี Eye Detect Auto Focus มีกันสั่น ห้า แกน ทั้งหมดนี้อยู่ในราคาไม่ถึง เก้าหมื่น บาทครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพ thumbnail นะครับ ใช่เลย วันนี้ปิงจะมารีวิวตัว Canon eos r6 แบบใช้งานจริงให้ทุกคนได้ดูกัน ในขณะที่หลายๆ คนกำลังหันความสนใจไปหาความละเอียดที่ แปด เค RAW ของ eos r5 นะครับ คือปิงอยากให้ทุกคนแบบ step back กลับมามองความต้องการของตัวเองนิดนึง ว่าเราต้องการความละเอียดที่มันมากขนาดนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ คือมันดีมากๆ อย่าเข้าใจผิดสำหรับตัว r5 นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการความละเอียดไฟล์ที่มันอลังการขนาดนั้น เราอยากได้กล้องตัวหนึ่งที่สามารถถ่ายทั้งภาพนิ่ง และรับงานแบบฟรีแลนซ์วิดีโอได้นะครับ และที่สำคัญคืออยู่ในราคาที่จับต้องได้เนี่ย เดี๋ยววันนี้ปิ๊งจะมาไล่ทีละข้อเลยสำหรับความชอบในการใช้งานจริงกับตัว Canon eos r6 เรื่องแรกเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคือตั้งแต่ใช้กล้องตัวนี้มาเนี่ยบอกตรงๆว่ามันใช้งานสนุกมากๆนะครับ เพราะว่าสิ่งแรกที่ปิ๊ง concern ในการใช้งานกล้องเนี่ยคือมันมีความสุขไหมและมันสนุกไหมในการใช้งาน ถ้าเกิดว่าเราใช้งานแล้วมันมีความสุขเนี่ยแน่นอนว่าภาพที่มันได้ออกมา มันก็จะมีสีสันแล้วก็มีพลังตามไปด้วย แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราใช้งานกล้องแล้วมันรู้สึกลำบาก รู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่ค่อยสนุกไม่มีความสุขเนี่ยคือปิ๊งว่ามันอาจจะส่งผลเสียกับผลงานของเราก็ได้ และปิ๊งก็เชื่อว่ามีหลายๆคนเนี่ยที่เป็นแบบนี้ แต่อย่าง r6 ตัวนี้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยภายนอก body มันค่อนข้างเล็กนะครับจับถนัดมือแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือน้ำหนักมันค่อนข้างเบานะครับทางที่ดีอ่ะเราควรจะเลือกเลนส์ที่มันเหมาะกับการใช้งานในแต่ละงานของเรานะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราเอามาเป็นเลนส์ อาร์ เอฟ ของ Canon นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นอันนี้เป็น เจ็ดสิบสองร้อย นะครับถ้าเราเอามาประกอบกันเนี่ย มันมันอาจจะดูใหญ่ก็จริง แล้วมันอาจจะดูหนักก็จริง แล้วมันก็หนักจริงๆด้วย แต่มันก็ไม่ได้หนักขนาดที่ว่าเออเราจะไม่สามารถถือ handheld ถ่ายวิดีโอได้ คือเรามามองหลังกล้องแล้วเนี่ยความหนักตรงนั้นมันหายไปเลย เพราะว่าคุณภาพไฟล์มันค่อนข้างดีมากนะครับที่สำคัญเนี่ยคือจอมันเป็นแบบ flip แล้วก็เป็น touch screen ด้วยเนาะมันก็ง่ายต่อการใช้งานเข้าไปอีก เรื่องที่สองนะครับที่ปิ๊งใช้แล้วรู้สึกมากที่สุดก็คือเรื่องของโฟกัส คือที่ไม่ได้บอกว่าเป็น auto focus เนี่ยเพราะว่ามันน่าสนใจทั้ง auto focus แล้วก็ manual focus เลย ส่วนของ auto focus นะครับเขาก็จะมีเรื่องของ Eye Detect Auto Focus มาให้ แต่ว่า Eye Detect ของ r6 เนี่ยคือมันค่อนข้างแม่นยำมากนะครับและที่สำคัญเนี่ยคือเราสามารถจับโฟกัสได้จากการจิ้มได้เลยนะครับสมมุติว่าเราอยากจะโฟกัสคนไหน เราก็จิ้มไปที่คนนั้น แล้วมันก็ตามหน้าคนนั้นให้เลย และที่น่าสนใจมากยิ่งไปกว่านั้นนะครับนั่นก็คือเรื่องของ speed ของการ shift focus คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะ shift focus จาก Mark A เนี่ยไป Mark B เราสามารถ custom speed ได้ว่าเราจะให้มันไปเร็ว หรือเราจะให้มันไปช้า นะครับปิงว่าอันเนี้ยเป็นจุดแข็งของ Touch Screen แล้วก็จุดแข็งของ Auto Focus ใน อาร์ หก ส่วนเรื่องของ Manual Focus นะครับ เอาตรงๆคือปิงใช้ Manual Focus มากกว่า Auto Focus และที่มันน่าสนใจก็คือมันมี Focus Guide มาให้ ไอ้ Focus Guide ตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาเป็นบาร์แบบนี้ ให้เราเลือกจิ้มจุดที่เราอยากจะโฟกัสนะครับ แล้วก็เราเลือกหมุนตัว Focus Ring ให้มันเข้าโฟกัสแล้วมันจะขึ้นเป็นเอ่อ mark สีเขียวๆขึ้นมา อันนี้คือมันน่า Amazing มาก เพราะว่าหลายๆกล้องอ่ะคือไม่ค่อยไม่เคยเห็นเลยดีกว่า ยกเว้นแต่ว่าเป็นกล้องวินเทจสมัยก่อนหรือว่าเป็นกล้องฟิล์มนะครับเขาจะมี Focus Guide มาให้แบบนี้ มาที่topic สำคัญสำหรับวันนี้กันบ้างนะครับ นั่นคือเรื่องของ resolution นะครับแล้วก็ eos r6 ตัวนี้เนี่ยสามารถถ่าย Full เอช ดี ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec มันจะอยู่ในโหมด High Frame Rate นะครับเราต้องเข้าไปเปิด High Frame Rate ก่อนถึงจะถ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ ส่วน โฟร์ เค เนี่ยสามารถถ่ายได้ถึง หกสิบ เฟรม per sec เป็นแบบ ไอ พี บี ซึ่งปิ๊งมองว่าคุณภาพไฟล์แบบนี้เนี่ยคือมันเหมาะสมแล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานวิดีโอนะเออเราต้องยอมรับว่าหลายๆคนอ่ะยังใช้ Full เอช ดี ในการถ่ายวิดีโออยู่ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ มันเป็นเรื่องปกติมาก คือปิ๊งเองอ่ะก็ใช้ Full เอช ดี ในการถ่ายวิดีโอเหมือนกัน แล้วก็มีถ่าย โฟร์ เค ด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะคนที่ใช้กล้องในการถ่ายวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอท่องเที่ยว หรือว่ารับงานฟรีแลนซ์ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมของ อาร์ หก อ่ะปิงว่ามันพอ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เวลาเราถ่ายมาเราก็ต้องตัดต่อถูกต้องไหมครับ เนื่องด้วยไฟล์มันไม่ได้ใหญ่มากเนี่ย มันก็ทำให้คอมของเราเนี่ยมันไม่ได้ทำงานหนักมาก แล้วก็ตัดต่อค่อนข้างลื่นจากที่เราตัดกันมานะครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ โฟร์ เค ของ อาร์ หก อ่ะเป็น โฟร์ เค แบบไม่ crop ต้องบอกกันว่าหลายๆ รุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นมี โฟร์ เค เหมือนกัน แต่ก็จะเป็น โฟร์ เค แบบ crop คือถ้าเกิดว่าเป็น โฟร์ เค แบบไม่ crop เนี่ยเราก็สามารถใช้เซ็นเซอร์ได้แบบเต็ม full frame นะครับแล้วก็ใช้ระยะเลนส์ที่เราต้องการเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเอง มาที่เรื่องของการทำสีกันบ้างนะครับ จากที่ใช้งานมาบอกเลยว่าค่อนข้างประทับใจกับตัว อาร์ หก มากๆนะครับ เพราะว่าเขาให้มาเป็น สี่สองสอง สิบ บิต แต่จะบอกว่า สี่สองสอง สิบ บิตเนี่ยมันจะอยู่ใน Picture Profile ที่เป็น C-Log นะครับกับ เอช ดี อาร์ พี คิว แต่ก็ต้องบอกเลยว่าปิ๊งอ่ะไม่ค่อยได้ใช้ เอช ดี อาร์ พี คิว จะใช้เป็น C-Log มากกว่านะครับเพราะว่ามันสามารถดึง Dynamic Range ออกมาได้เต็มประสิทธิภาพของกล้องมากที่สุด น่าจะได้ถึงประมาณ สิบสอง stop เลยนะครับแล้วเราสามารถเอาไฟล์ตรงนี้มาทำสีได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นทำสีสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่า เอช ดี อาร์ พี คิว เนี่ยเหมาะกับใคร ปิงว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้อยากปวดหัวกับการย้อมสีไฟล์ Log ขนาดนั้น แต่ก็ยังอยากได้detail ส่วนที่เป็นของไฮไลท์แล้วก็ Shadow มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ฟังก์ชันต่อไปนะครับบอกเลยว่าโคตรดีนะครับมันคือ เอ วี หนึ่งส่วนแปด stop อ่ะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินคำนี้มากสักเท่าไหร่ คือเราเองก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเหมือนกัน แต่จะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับ มันก็คือการซอยให้ f stop ของเราเนี่ยมันถี่มากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเริ่มจาก f สองจุดแปด ไป เอฟ สี่ เนี่ย มันจะมี สองจุดแปด สามจุดสอง สามจุดห้า แล้วก็ เอฟ สี่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมดนี้เนี่ย มันจะเริ่มตั้งแต่ สองจุดแปด หนึ่งทับแปด สองจุดแปด สองทับแปด สองจุดแปด สามทับแปด ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง สองจุดแปด เจ็ดทับแปด แล้วค่อยเป็น เอฟ สี่ พูดง่ายๆเลยก็คือตั้งแต่ สอง จุดแปด ถึง เอฟ สี่ เนี่ยมันจะมีความถี่มากยิ่งขึ้น เรื่อง f-stop อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจสำหรับตัว อาร์ หก นะครับนั่นก็คือจุดเชื่อมต่อของ f-stop แต่ละ stop เนี่ยมันค่อนข้าง smooth มากๆ คือปกติในกล้องหลายๆรุ่นเนี่ยที่เราใช้กันก็คือเวลาเราปรับ f แบบจาก สองจุดแปด สามจุดสอง สามจุดห้า อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีแบบก๊อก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 แล้วแสงมันจะจ้ำในแต่ละ f stop แต่ว่าในตัว อาร์ หก ตัวเนี้ย f stop แต่ละ stop เนี่ยคือมันจะเชื่อมกันไปเลย คือความ smooth ของการเปลี่ยนผ่านตัวของของแสงที่เข้ามาเนี่ยมันจะค่อนข้าง smooth มากๆ อ่ะทีนี้คนอาจจะถามว่ามันสำคัญยังไง มันมีประโยชน์ด้วยเหรอ มันมีประโยชน์นะ ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะถ่ายในซีนที่แบบว่าเราอยู่ในที่มืด เราต้องถ่ายออกไปในที่สว่างเนี่ย ถ้าเราวัดแสงในที่มืดเนี่ย ส่วนที่มันสว่างมันจะ over ถูกต้องไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรามี F ที่มัน smooth ขนาดนี้ เราถ่ายในที่มืด เราเดินออกไปที่สว่าง แล้วเราค่อยๆหมุน F ให้มันสูงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ภาพมันก็มืดลงเรื่อยๆ ถูกต้องปะแต่มัน smooth มากๆ เอาจริงๆก็คือคล้ายๆกับการที่เราติด variable เอ็น ดี ข้างหน้า อ่ะเราก็ค่อยๆหมุนไป เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการเพิ่ม F เข้ามาเท่านั้นเอง มาที่เรื่องของการกันสั่นของตัว อาร์ หก ตัวนี้กันบ้างนะครับ คือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันกันสั่น ห้า แกนเนาะ แต่ว่ามันก็จะมี Digital ไอ เอส เหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่ทุกคนเห็นใน footage ที่เราจะเปิดให้ดูเนี่ยคืออ่ะอย่างช็อตเนี้ยคือเราถ่ายบนรถ แล้วเราก็ใช้เลนส์ เจ็ดสิบสองร้อย ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า เจ็ดสิบสองร้อย ยิ่งระยะมันแคบมากเท่าไหร่เนี่ย มันจะทำให้กล้องเรามัน shake มากขึ้นเท่านั้น อันนี้เราไม่ได้เปิด Digital ไอ เอส เลย คือเราใช้กันสั่นของตัว body กับตัวเลนส์เท่านั้น แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นคือ footage ที่เราใช้เป็น handheld เนี่ยมันใช้งานได้ มันไม่ได้เจอขนาดที่มันใช้งานไม่ได้ แล้วมันก็ค่อนข้าง smooth มากเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดเราเปิด Digital ไอ เอส เข้ามาเนี่ย คือภาพมันจะ crop ลงมานิดหนึ่ง แต่ก็แลกกับความ smooth ที่เราได้เพิ่มมากขึ้น จริงๆแล้วอ่ะ มันมีบางจังหวะที่เราต้องใช้ Digital ไอ เอส เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่สำคัญสำหรับคนถ่ายฟิล์มแบบเรานะ ถ้าเกิดมันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าอยู่บนเรืออ่ะพูดตรงๆเราถ่ายบนเรือบ่อยมากๆ แล้วขาตั้งกล้องก็ไม่ช่วย เราเปิด Digital ไอ เอส เราเสียเฟรมไปนิดๆหน่อยๆ แต่มันทำให้กล้องเรานิ่งมากยิ่งขึ้นปิ๊งว่าอันเนี้ยมีในตัวกล้องอ่ะถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยทีเดียว อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของการทำ time lapse นะครับคือใน อาร์ หก อ่ะคือเราสามารถ set time lapse ให้เขา run ไปเองได้เลย เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้เขาถ่ายกี่ภาพนะครับจุดเชื่อมต่อเนี่ยกี่วิ แล้วก็เขาจะ convert ออกมาให้เป็นไฟล์วิดีโอได้เลย เป็นทั้ง Full เอช ดี แล้วก็เป็น โฟร์ เค ก็ได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนเรื่องภาพนิ่งล่ะครับ ให้ภาพมันพูดดีกว่า อ่ะโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข้อมูลของวิดีโอกับตัว Canon eos r6 ตัวนี้ คือทุกคนอ่ะคงจะได้ข้อมูลกันไปแน่นมากเลยทีเดียวเนาะเอาจริงๆแล้วอ่ะคือปิ๊งอ่ะก็ไม่ได้กะจะมาแบบป้ายยาทุกคนหรืออะไรหรอกนะ แต่ว่าส่วนตัวคือใช้งานมาแล้วมันประทับใจจริงๆ ไม่ได้โม้ไม่ได้โกหก ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือใช้แล้วมันสนุก คือเราอยากเอาไปใช้ทุกวัน เราอยากเอาออกไปอยากติดกระเป๋าไปทุกวัน คือปิ๊งว่าอันเนี้ยมันถือว่าเป็นกำไรของการซื้อกล้องมาตัวหนึ่งแล้วได้ใช้มันอย่างมีความสุขมากกว่านะและที่สำคัญอ่ะคืออย่างที่บอกว่าราคามันไม่ได้เจ็บแสบขนาดนั้นนะครับก็ทุกคนลองดู need ของตัวเองแล้วกันว่าตัวเองอ่ะต้องการ need คุณภาพไฟล์ความละเอียดไฟล์ขนาดไหน ถ้าเกิดต้องการแค่ โฟร์ เค ที่สามารถถ่าย slow motion ได้ แล้วก็ Full เอช ดี ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ ทำเป็น super slow motion ได้ปิ๊งว่า อาร์ หก อะเหมาะ แต่สำหรับใครที่อยากได้ quality ไฟล์หรือว่าความละเอียดไฟล์ที่มันมากยิ่งไปกว่านั้น มากกว่า โฟร์ เค ไปถึง แปด เค RAW ไป อาร์ ห้า เลย อันเนี้ยหนับหนุนเนาะ แต่ก็อย่าลืมว่าคุณก็ต้องมีคอมที่มันเฟี้ยวอยู่พอสมควรในการจะตัดไฟล์แบบ แปด เค ได้ นะครับ งั้นฝากไว้แค่นี้แล้วกัน ใครที่ชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปิงด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย